ໝາກຫວາຍພີ່ນ້ອງ ໝາກຫວາຍ ນີ້ ເລີກເຄີຍກິນພີ່น้อง นี่งามมางามพี่น้องเอ้ย หมากหวาย สุกงามๆนี่ นี่อยู่กกมันโลดนี่ โอ้ย ของสดของสด โอ้ หวายสดๆเลย หวานหวานนี่หอมหอม มาสบายดีเด้อพี่น้องชาวเน็ตเมิร์ดคู่คนมื้อนี้พอกับพูวงพ่อแต้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้พูวงพ่อแต้สิพามากินมะหวายพี่น้องเอ้ยนี่ อยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเฮามีหลายอยู่ดอกยามนี้ เดือนชาม ไปปลายเดือนสี่นี่ ยามจักจั่นเนี่ยมันสุกงามๆพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ กินมะหวายกันเด้อมื้อนี้เด้อ พูดแกะงามๆหวานได้อพี่น้องเอ้ย หวานคักมาคัก หอมหอม เลิกเคยกินได้นี่บ้านนอกบ้านนาล้อมๆนี่ นี่แกะจะโทยกินแซ่บๆพี่น้องเลยกินทั้งเปอะก็ได้ดิ เป็นยาแล้วมีวิตามินได้เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเด้อกินกันเด้อ หอมหอมหวานหวานพี่น้องเอ้ย แซ่บเลย ในมันก็คืนก็ได้ บ่คืนก็ได้ อืมแกะแล้วก็บักมาก นี่แหละอาหารบ้านนอกบ้านนา ข้ายังน้อยนะยังมักกินพี่น้อง ไปหายิ่งที่โกกระป๋อม กกมันก็ไปอ้อมไปแกงพี่น้องเลย กกหวายแซ่บนะ แล้วเผา ปิ้งเชอเห็ด พุ่นทันชนี เอาไว้อยู่แถวบ้านนอก พอได้กินอยู่ดอก แซ่บนะพี่น้องเลย วิตามินชั้นดีได้นี่สุดยอดเลย เตฮอตแซดพุ่น เริ่มมีเคยกินลองเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแท้ๆเลย อ่าขอขอบใจเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ติดตามรับชมกันพี่น้องอะ กดไลค์กดแชร์กันเด้อกดติดตามกันแน่ ขอขอบเจอหลายๆ